อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ จะมาทำนายในคลิปพิเศษ คลิปพิเศษก็คือหัวข้อกรรมเรื่องของหนี้สินในอดีตชาติ และก็สัมพันธ์ยังไงกับในชาติปัจจุบันของคุณ ขอและขอขมาเพื่อปลดหนี้สินนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะ เอออ่ะวันนี้นีน่าคลิปคนเดียวแอดมิน แอดมินยุ่งๆ <laughs> ทำอย่างอื่น ต้องเป็นคนกดอัดเองทำเองทุกอย่างเลย แหม อ่ะแป๊บนึงนะคะ ก่อนอื่นนี้นะคะนีน่าต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม แล้วถ้าสนใจอยากจะดูดวงกับนีน่าส่วนตัวเป็นพิเศษเลยก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะโอเค หยิบไพ่แล้วสิบใบ อืมใครที่สงสัยว่านีน่าสามารถดูอะไรได้บ้างนีน่าดูได้เรื่องของทะเบียนรถก็ดูได้ บ้านเลขที่ก็ดูได้ว่าเจ้าที่ท่านต้องการอยากจะสื่ออะไรนะคะ แล้วก็ดูเกี่ยวกับเบอร์มงคล เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่ทุกวันเนี่ย คือถูกโฉลกคุณหรือเปล่า หรือว่าบ้านเลขที่ของคุณถูกโฉลกคุณไหมต้องแก้แบบไหนยังไง แล้วต้องแก้ปรับฮวงจุ้ยตรงไหนยังไง ให้มันแบบฮวงจุ้ยหน้าบ้าน เปิดรับทรัพย์ เปิดรับโชค แล้วก็เรื่องของสุขภาพอะไรทุกอย่างเลย เปิดรับเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรเงี้ยให้แบบ เอ่อสมหวังอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโต๊ะทำงานจัดแบบไหนมุมไหนยังไง หรือว่าข้างหลังควรเป็นแบบไหนยังไงแบบทำตรงไหน ควรมีอะไรวางไว้บนโต๊ะไหมถึงจะแบบดีถูกโฉลกอะไรด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่น่าจะบอก แล้วก็สามารถดูได้ว่าคุณจะมีลูกหรือไม่มีลูก แล้วลูกของคุณน่ะในครรภ์เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย อนาคตจะเป็นแบบไหน อันนี้คือสามารถดูได้นะคะ อืมไพ่ใบแรกของคุณนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ ในสิบใบเนี่ยนี่น่าจะเป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของคุณนะคะ หนี้สินของคุณเนี่ย มันเป็นหนี้สินเกี่ยวกับอะไรบ้าง ที่น่าเห็นนะ หนี้สินของคุณเนี่ย เป็นเรื่องรถ แล้วก็เป็นหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องของแม่ เป็นเรื่องหนี้สินของแม่ แล้วก็เรื่องของรถ เหมือนคุณมีหนี้เรื่องรถ อืม หนี้เรื่องรถนี่เยอะพอสมควร แล้วก็เป็นหนี้สินของแม่ด้วย เหมือนจะมีแม่มาเกี่ยวข้อง แต่ไม่รู้ว่าเป็นหนี้สินของแม่หรือเปล่า แต่ว่ามีแม่มาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ คือบางทีเนี่ยเกิดปัญหาการทะเลาะกันเพราะว่าหนี้ของรถเนี่ยแหละนำปัญหามาให้คุณ คุณมีหนี้รถเยอะมาก ใช้จ่ายหนี้งวดรถอะไรอย่างเงี้ย หลักกี่พันหลักขึ้นไป หกพัน เจ็ดพัน อย่างเงี้ย ก็ทำให้คุณเนี่ยต้องทะเลาะกับคนในบ้าน ทะเลาะกับคนรอบข้าง คนในครอบครัวบ้าง ทะเลาะกับภรรยาของคุณหรือสามีคุณบ้าง ที่น่าเห็นเป็นแบบนั้นนะคะ อืม สิงห์นะคะที่เห็นนะ แม่มีแม่มาเกี่ยวข้องโดดเด่นมากเลยในปีนี้ แล้วคุณเหมือนมีเกณฑ์เดินทางไปหาแม่อยู่ตลอดเวลาเดินทางไปบ่อยๆเลยอะที่เห็นอยู่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อืม สิงห์บางคนน่ะไม่ได้อยู่กับแม่ แต่มีการภาวนาขอในใจว่าแบบขอให้ได้เดินทางไปอยู่ใกล้ๆกับแม่ หรือว่าขอให้ได้ไปทำงานอยู่ใกล้ๆกับแม่ อะไรประมาณนี้ ขอพรตลอดเวลาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพระองค์มาก สิ่งที่ เอ่อ ที่สิงห์เนี่ยต้องขอที่น่าเห็นเลยนะ หลักๆเลยอ่ะจะมีองค์ องค์พญาครุฑ มีองค์พญาครุฑเพราะว่านี่น่าเห็นเป็นองค์พญาครุฑโดดเด่นมากเลยอ่ะมีองค์พญาครุฑเลย แล้วก็มีองค์พ่อปู่ศรีสุโธด้วย มีอยู่สององค์บางคนบอกว่าสงสัยว่า เอ๊ะ องค์ครุฑกับพญานาคครุฑกับพญานาคนี่ไม่ถูกกันนี่จะอยู่ด้วยกันได้ไงทำไมจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ได้สิ อยู่ได้ท่านเป็นเทพท่านไม่ตีกัน <laughs> ท่านเป็นเทพท่านไม่ตีกันนะ ท่านน่ะ รู้คำว่าผิดชอบชั่วดีมากกว่ามนุษย์อย่างเราด้วยซ้ำ มนุษย์อย่างเรานี่แหละ ไปตัดสินเอาเองว่า เป็นเทพไม่ถูกกันไม่ตีอ่าต้องตีกันแน่นอนไม่ถูกกันอะไรแบบเนี้ย จริงๆอ่ะไม่ใช่ ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรที่ที่น่าจำได้คือท่านเป็นเทพ ท่านไม่มีทางจะมาทะเลาะกันเพราะเรื่องพวกนี้แบบนี้ โอเคไหมท่านอยู่ในจุดที่สูงแล้วท่านจะมาตีกันทำไม เออ มีแต่คนปัจจุบันเราคนอย่างเรานี่แหละจะมาตีกันเองอ่ะ เออ นะ <laughs> เออ โอเค โอเค อันนี้ที่เห็น นี่ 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 นี่สิน อืม ตอนนี้สิงห์น่ะกำลังมีโครงการ มีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องงานว่าอยากจะทำอะไรบางอย่าง อยากจะทำอะไรบางอย่าง แล้วต้องใช้เงินก้อน ใช้เงินอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ ลงทุนตัวนี้ไปเพื่อให้ได้ รับผล ผล ผลกำไรผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย ให้มันตามเป้าที่เห็นอยู่เป็นประมาณเนี้ย แต่ว่าถามว่าหนี้สินของคุณเยอะไหม มันค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็สิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย น่าจะบอกให้ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศนะ เพราะว่าดวงของต่างประเทศของคุณน่ะมันขึ้น อืม โอเค นะคะ งานที่เห็นเนี่ยคือ เดี๋ยวนะ สิงห์มีหนี้จากที่ทำงานด้วย ไม่รู้ว่าสิงห์เนี่ยไปกู้เงินมาเพราะว่าต้องการทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองด้วยหรือเปล่า ถึงได้มีมีหนี้จากการทำธุรกิจส่วนตัวด้วย อืม แล้วก็มีหนี้เรื่องรถด้วย แล้วก็มีของหนี้ของคำว่าแม่ด้วยขึ้นมา น่าจะเป็นแบบว่าแม่เนี่ยไปก่อหนี้อะไรมา แล้วเราต้องตามใช้หนี้อะไรให้แม่ด้วยประมาณนั้นนะคะ เออ อันนี้คือภาพโดยรวมเรื่องของหนี้สินนะ อ่ะ ต่อไปนี้นะจะขอดูเกี่ยวกับกรรมในอดีตชาติของสิงห์นะคะ ที่แบบไปทำอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเนี่ยทำไมต้องมาชดใช้หนี้สินอะไรเยอะแยะมากมายตอนนี้นะคะ ในชาติปัจจุบันนะคะ อันนี้คือขอดูในชาติอดีตอดีตชาติของคุณก่อนนะ เป็นแบบไหนยังไง อดีตชาติของคุณ อืม อดีตชาติของคุณเนี่ย เป็นผู้ชายที่เก่งมากคือนี่น่าเห็นเป็นผู้ชายที่เก่งมากนะคะ เก่งจริงๆ แต่ด้วยความด้วยความที่แบบว่าคำพูดของคุณในชาติที่แล้วอ่ะคำพูดของคุณไม่ค่อยโอเคอ่ะ เป็นคนที่พูด เป็นคนที่พูดร้ายมาตลอด เป็นคนที่พูดแรงพอสมควร เป็นคนที่แบบพูดห้วนๆ ไม่มีหางเสียง เป็นคนพูดจาอะไรแบบโผงผาง ไม่ค่อยเข้าหูคนอื่น แม้กระทั่งเรื่องของชีวิตคู่ของคุณ ชีวิตคู่ ชีวิตคู่ของคุณน่ะที่น่าเห็นน่ะ เขาคือคู่รักของคุณ คู่แท้ของคุณ เอ่อ คือคู่แท้ของคุณที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณมากเลยนะ ชาติที่แล้วเนี่ย ภรรยาของคุณเนี่ย หรือสามีอะไรของคุณเนี่ยนะคะ ในชาติที่แล้วนะ อืม แป๊บหนึ่งนะ แล้วคุณก็มีหนี้กับพ่อของคุณในชาติที่แล้วด้วย แล้วก็มีหนี้ที่ต้องชดใช้ให้กับ เอ่อ คู่รักของคุณ ก็คืออาจจะเป็นหมายถึงภรรยาของคุณในอดีตชาติ ที่นี่น่าเห็นเป็นแบบนั้น คุณมีหนี้กับเขา คือคุณต้องมาชดใช้ให้เขา ชดใช้ยังไง ที่เห็นคือสิงห์น่ะ ชาติที่แล้วเป็นผู้ชาย ที่นีน่าบอก แล้วก็มีคนรักก็คือภรรยา แล้วสิงห์ก็มีพ่ออีกคนนึง แล้วสิงห์เนี่ยต้องชดใช้หนี้ให้เขาทั้งสองคน ชดใช้หนี้ให้ภรรยาด้วย ชดใช้หนี้ให้คุณพ่อด้วยในอดีตชาติ ไปทำอะไรเขาไว้อะ ที่นีน่าเห็นเนี่ยแป๊บนึงนะ ที่เห็นเนี่ยคือน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน รถ ที่นา ที่แปลง สักแปลงอะไรเงี้ย อืม มีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันใหญ่ มีที่นา มีที่นามากกว่าคำว่าสิบไร่ในชาติที่แล้ว แต่ถามว่าได้ไปโกงใครไหม ไม่ได้โกงใคร ไม่ได้ไปยักยอกใคร ไม่ได้ไปฆ่าใคร แต่คุณไปทำร้ายสองคนที่นีน่าบอกด้วยคำพูด ทำร้ายคนสองคนด้วยคำพูดก็คือ เอ่อ ทำร้ายภรรยาของตัวเองด้วยคำพูด คำพูดคำจาคุณไม่ค่อยเข้าหู แล้วก็ทำร้ายพ่อของคุณด้วยคำพูด ทุกอย่างเลย ด้วยคำพูดอาจจะแบบว่าที่นาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่โอเคอะไรประมาณนี้คือหมายถึงว่าทำร้ายจิตใจเขาซะมากกว่า และทำให้พวกเขาทั้งสองเนี่ย คือเหมือนต้องมาชดใช้หนี้เงินอะไรให้คุณน่ะในอดีตชาติ ถามว่าคุณรวยไหมรวยมากในชาติที่แล้ว เป็นคนมีที่นา มีบ้าน มีรถอะไรอ่ะ หลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย อืม อันเนี้ยแต่ถามว่าที่ที่นีน่าบอกไม่ได้ไปฆ่าใครอันนี้ถือว่าดีแล้วนะคะมันติดตรงที่คือคำพูดของคุณคำพูดของคุณมันไม่ค่อยโอเคมันไม่เข้าหูแค่นั้นเองนะคะอันนี้คือ ในอดีตชาติในอดีตชาติของคุณพอมาในชาติปัจจุบัน ชาติปัจจุบันนะคะขอดูชาติปัจจุบันนะว่าเอ่อคุณไปทำอะไรไว้ทำไมถึงได้เป็นหนี้ อืม ไปทำอะไรไว้ถึงได้มีหนี้มีสินในชาติปัจจุบันนี้ด้วยนะ มันจะเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะแป๊บหนึ่งนะ พอมาชาติปัจจุบันคุณเกิดมาก็ยังคงเป็นผู้ชาย ชาติที่แล้วเป็นผู้ชายพอมาชาตินี้ก็เป็นผู้ชายทำงานเกี่ยวข้องในด้านเรื่องของกฎหมาย อาจจะมีตำแหน่งเกี่ยวกับในหน่วยงานกฎหมายอะไรประมาณนี้นะคะรูปร่างของคุณเนี่ยที่น่าเห็นเนี่ยคนผิวขาว รูปร่างท้วม หน้าตาดีหน้าตาคม อืม แล้วมาในชาตินี้คุณไปทำอะไรไว้นะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เหมือนคุณมีความเครียดเรื่องงาน งานคุณหนักมากภาระงานของคุณมันหนักมากแล้วไปทำอะไรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเงินมันเหมือนมีเงินมันมีการยกย้ายถ่ายเทหรือว่ามีการเอามา บางส่วน นิดๆหน่อยๆ ไปเอาอะไรมาเอาเงินอะไรใครมาหรือยังไงเนี่ย ไปเอาเงินใครมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถามว่าได้ไปโกงกินบ้านกินเมืองเอาเงินของราชการหลวงอะไรมาไหมไม่มีนะ ไม่มีไม่มี เหมือนไปกู้เงินมา เหมือนไปกู้เงินมาจากหน่วยงานของตัวเองแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองบางอย่างแต่มันยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรที่คุณตั้งใจไว้ทำให้คุณต้องติดลบเป็นหนี้ติดลบ เป็นหนี้ติดลบกู้เงินมาจากหลายบัญชีหลายธนาคารอะไรเงี้ยบางทีกู้เงินมาจากหน่วยงานของตัวเองที่ตัวเองทำอยู่น่ะ เห็นอยู่เป็นประมาณนี้นะคะอืม และตอนนี้ยังคงต้องชดใช้อยู่กู้เงินมาที่เห็นเนี่ยน่าจะกู้มาประมาณสองล้านบางคนกู้มายี่สิบล้านบางคนสองล้านบางคนยี่สิบล้านแต่ไม่ถึงหรอกยี่สิบล้านอ่ะประมาณสองล้าน อืมตอนเนี้ย หาเงินใช้หนี้ให้ตัวเองอยู่ อืม <laughs> เห็นไปประมาณแบบนั้นเห็นไปประมาณแบบนั้นบางคนบอกว่าสิงห์หนูเกิดมาชาตินี้หนูเป็นผู้หญิงนะเกิดเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้แต่ว่าคือในเอ่อในดวงจิตเก่าของคุณคือเป็นผู้ชายดวงจิตเก่าของคุณคือเป็นผู้ชายนะสิงห์นะ อ่ะอันนี้คือกรรมในในชาติปัจจุบันนี่แหละที่ไปกู้หนี้เงินมาจากที่ไหนยังไงก็รีบไปชดใช้ให้หมดๆเลยแล้วกันโอเคปะจะได้ไม่ต้องเครียดวิธีขอขมากรรมเพื่อปลดหนี้ ต้องขอจากองค์พระยาครุฑ อ่ะ ขอแบบไหนยังไงองค์พระยาครุฑนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยคำพูดของคุณคำพูดของคุณเนี่ยไม่ค่อยชวน เอ่อ มันรู้สึกว่า มันชวนทำให้คนอื่นเนี่ย ไม่ปลื้ม คำพูดคำจาไม่ค่อยดีอ่ะ คำพูดคำจาบางทีเนี่ยคิดสวนทางกับคนอื่นมาก พอสวนทางกันทีไรแล้วตัวเองก็พูดไม่เข้าหูคนอื่นอ่ะทำให้ต้องทะเลาะกับคนอื่น ติดกรรมอีกต่างหาก ให้ระวังนะ บางคนน่ะ เหมือนจะมาเป็นมิตรมาเป็นมิตรกับเราแต่สุดท้ายเราไม่ค่อย แล้วเราไปพูดอะไรกับเขาไม่ดีอ่ะ ทำให้ชวนกลายเป็นเรื่องปัญหากันทะเลาะกันเลยไม่ไม่โอเคนะ คำพูดสำคัญมาก ให้มีหางเสียง ไม่ใช่ที่จะพูดอะไรก็พูดไป มันอย่าลืมที่นีน่าบอกวิบากกรรมของคุณมันติดที่คำพูด ติดที่คำพูดทำให้เป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็เพราะแค่คำพูดของคุณเองนี่แหละ แค่ถ้าคุณ ถ้าคุณเนี่ย เอ่อปลดล็อกชีวิตตัวเองได้ด้วยคำพูด พูดให้มันดูดีกว่าเดิม พูดให้มันแบบเขาเรียกว่าไง พูดให้มันเข้าหูคนอื่นมากกว่าเดิม เจรจาให้มันเข้าหูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันจะดี ที่นีน่าเห็นเพราะว่าเนี่ยคำพูดของคุณน่ะ อืม วิบากกรรมของคุณเจอจากคำพูดล้วนๆเลย องค์พญาครุฑท่านจะช่วยยังไงเนี่ยคำพูดของคุณเนี่ยฮึ อืม แป๊บหนึ่งนะ ทุกวันที่สามนะคะ ทุกวันที่สามของเดือนนะคะ ช่วงเวลาประมาณตีสามเนี่ย ให้ลุกขึ้นมาเลยตีสามให้เตรียมของ น้ำสามขวด ฟักทองหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เหมือนจะเป็นลูกพีชหรือลูกพลับเนี่ยสามลูก แอปเปิลอีกสามลูกนะคะ แล้วก็มีดาบอีกเล่มหนึ่ง ดาบอีกเล่มหนึ่ง อันนี้คือขอปลดหนี้สินของตัวเองให้หมดภายในปีหกสี่เนี่ยนะคะ ขอองค์พญาครุฑบอกชื่อนามสกุล วัน เดือน ปีเกิดของตัวเองให้กับองค์พญาครุฑท่านทราบ แล้วก่อนที่จะเอ่อเปิดบทสวดขององค์พญาครุฑน่ะ ให้คุณเปิดบทสวดขององค์พระพิฆเนศก่อนแล้วคุณค่อยเปิดบทสวดขององค์พญาครุฑท่านตามนะคะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุล วัน เดือน ปีเกิด บอกว่าลูกขอปลดหนี้สินตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเนี่ย อดีตชาติเคยไปทำอะไรกับใครไว้ ทำกับภรรยา ทำกับพ่อของตัวเองไว้ พอมาในชาติปัจจุบันเนี่ย ก็มามีหนี้สินตัวเนี้ยที่เกิดขึ้น เพราะไปกู้เงินนู่นนี่มา ที่จริงก็ไม่ได้อยากจะกู้หรอก แต่มันจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย กู้เงินมา เอ่อ กู้เงินสหกรณ์ออมทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ มาซื้อรถผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ย ซื้อบ้านผ่อนบ้าน แล้วก็ยังมามีหนี้ของคุณแม่ของคุณด้วยเนี่ย เนี่ยเป็นวิบากกรรมตัวทุกอย่างเลย มัน มันรวมๆกันหมดแล้วเนี่ย คุณพูดประมาณนี้แล้วก็บอกท่านว่าอยากจะใช้หนี้ให้หมดภายในปีหกสี่ เดือนไหนยังไง บอกท่าน เงินสองล้านบอกท่านไป ขอให้หมดภายในปีหกสี่ อะไรแบบนี้นะคะ เออ ขอไปเถอะ โอเคไหม พอหลังจากที่ขอเสร็จเรียบร้อย เตรียมของเรียบร้อยเนี่ย ก็ตั้งใส่พานเรียบร้อยเนี่ยบนโต๊ะแบบนี้แหละเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้พ้นข้ามคืนหนึ่ง หนึ่งวันไปก่อน แล้วคุณค่อยลาของทั้งหมดเนี่ยลงมา อาจจะเอามากินเองก็ได้ หรือจะเอาไปแจกจ่ายบริวารก็ได้ พอเดือนต่อไป คุณก็ อ้อ ดาบ ไหว้ดาบเนี่ย พอไหว้ดาบเสร็จเนี่ย ดาบไปทำอะไร เอาไปปักลงดิน ที่บ้านไม่มี ที่บ้านไม่มีดิน มีแต่คอนโด เป็นคอนโดทำยังไง ก็หากระถางดิน แล้วก็เอา ปักลงดินเลย แต่ห้ามถอดออกนะ ห้ามถอดออกจนกว่าจะหมดปีหกสี่ค่อยถอดออก อันนี้คือแค่ทำเฉพาะดวงปีหกสี่แค่นั้นนะคะ พอสิ้นปีหกสี่ก็คุณค่อยถอนดาบออกนะคะ แล้วก็เอาไป เอาไปให้เด็กๆเล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเอาทิ้งหรอกเสียดายของ <laughs> นะคะ อืม แต่ช่วงระหว่างที่ยังไม่หมดปีหกสี่ห้ามถอนออกนะคะ โอเคนะ ถ้าถอนออกก็ต้องรีบเอามาเสียบไว้เหมือนเดิม โอเคนะ อืม อันนี้คือวิธีการ พอเดือนหน้าคุณก็เอา เอ่อ ดาบมาถวายอีก จนหมดปีหกสี่ ของเหมือนเดิม ถวายเหมือนเดิม โอเคนะคะ ทำตอนตีสาม ลุกขึ้นมาตอนตีสามนะ อ่ะ อันนี้คือวิธีการไหว้ขอขมา พอไหว้ขอขมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เมื่อขอแล้วเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรของคุณตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไหม เขาต้องการจะสื่ออะไรกับคุณหรือเปล่า เขายังคงติดตามคุณหรือเปล่า เจ้ากรรมนายเวรเขาติดตามคุณไหมอะ เจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินที่คุณไปทำกับเขาไว้อะ เขาติดตามคุณไหม แล้วเขาต้องการบอกอะไรกับคุณหรือเปล่านะ เจ้ากรรมนายเวรของคุณอะ ภรรยาของคุณเขาก็มาเกิดแล้วนี่ เขาไม่ได้ติดตามคุณ มาชาตินี้เขายังคงมาแน่ เจ้ากรรมนายเวรของคุณน่ะ ภรรยาของคุณในชาติที่แล้วเขาก็ตาม ตามคุณมาอยู่นะในชาติเนี้ย เขาไปเกิดแล้ว เขาไม่ได้มาติดตามคุณ ไม่ได้เป็นดวงจิตวิญญาณตามคุณต้อยๆหรอก แต่ชาตินี้เขามาเกิดแล้ว ก็อยู่คู่กับคุณเนี่ย คู่กันอยู่เนี่ย อืม อืม เกิดมาเป็นคู่กันอยู่นี่ในชาติปัจจุบัน คนไหนที่คุณคิดว่าคือคนรักของคุณก็คนนั้นแหละ ก็คือคู่ ก็คือคนในอดีตชาติของคุณก็คือภรรยาหรือสามีของคุณในชาติปัจจุบัน เขาตามมาเป็นคู่รักของคุณในชาตินี้แล้วนะ ถ้าคุณมีโอกาสคุณก็รีบขอขมากรรมเขานะ เพื่อปลดหนี้สิน อืม นะคะ ง่ายๆเลยที่นีน่าบอกเมื่อกี้ ถามว่าเขาอโหสิกรรมให้คุณไหม เขาอโหสิกรรมให้คุณ ให้คุณเนี่ยได้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณอยากจะหวัง คุณต้องการ แต่บางครั้งเขาก็มีอารมณ์เครียดกับคุณอยู่เหมือนกัน เหมือนปวดหัวกับคุณมาก ในบางอารมณ์ บางอารมณ์คือเรื่องอะไร เรื่องคำพูดของคุณ บางทีเขาปวดหัวกับคุณเรื่องคำพูด บางทีคุณพูดไม่ค่อยจะแบบ เขาเรียกว่าไง มันพูดไม่เข้าหูอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็พูดอะไรกับคุณได้ไม่เยอะหรอก เขาว่าที่น่าเห็นมันเป็นแบบ เขาก็ยอมยอมให้คุณตลอดเลยอะ อืม แต่ถ้าคุณไม่อยากจะมีหนี้มีสินนะ คุณแค่ขอขมาเขาอย่างเดียวอะ ขอขมากรรมที่ติดค้างกันไว้ในชาติที่แล้วอะ นะคะ จะได้ปลดหนี้ปลดสินให้แบบผ่อนหนักเป็นเบาได้ โอเคนะ ติดแค่คำพูด ถ้าคำพูดคำจาดีๆอะ บางคนบอกว่าแค่นี้เองเหรอคะ แค่คำพูดเองเหรอ ใช่ บางคน ราศี บางราศีเนี่ย กรรมหนักกรรมเบาไม่เหมือนกัน บางคนต้องไปขอขมาแม่ บางคนต้องขอขมาพ่อ บางคนต้องขอขมาบรรพบุรุษที่แบบ บางคนต้องขอขมาเจ้ากรรมนายเวรที่ตามอยู่ แต่บางคนก็คือขอขมาคนที่ตามมาเกิดคุณด้วยเนี่ย โชคดีแค่ไหนตามมาเกิดกัน ตามกันมาเกิดเนี่ย คุณมีโอกาสคุณก็ขอขมาเขาซะ โอเคนะ เรียบร้อย อันนี้คือการสื่อนีน่าสื่อสารกับ เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรของคุณ เขาไม่ติดตามคุณหรอก ไม่ได้ ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดตามในรูปแบบดวงวิญญาณนะคะ แต่ตามกันมาในชาตินี้เป็นคู่กันนี่แหละ คือเนี่ยสิ่งที่คุณต้อง ต้องเจอในชาติปัจจุบัน แล้วไหว้แล้วนะคะ หลังจากที่คุณไหว้แล้วประมาณสองเดือนเนี่ย หนี้สินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นไหม แล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะปลดหนี้ได้ หนี้สินของคุณจะดีขึ้นไหมหลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วนะ หนี้สินของคุณน่าจะดีขึ้นแล้วนะเนี่ย อืม หนี้สินของคุณจะดีขึ้นภายในสองเดือน นี่น่าต้องบอกก่อนว่า หลังจากที่คุณไหว้เสร็จสองเดือนน่ะ แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ย ที่ทำให้คุณเคยติดลบ ติดลบในที่นี้หมายถึงว่า บางทีเนี่ยของคนบางคนเนี่ย ดวงบางคนเนี่ย กู้เงินมาทำธุรกิจส่วนตัว เจ๊ง ล้มละลาย เจ๊ง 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 เป็นโดมิโนหมดเลย จะล้มอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ล้ม พอหลังจากที่คุณขอขมา ขอขมาด้วยคำวา ด้วยวาจาของคุณ ด้วยวาจาของคุณ ทำให้การเงินของคุณดีขึ้น ทำให้การเงินของคุณดีขึ้นนะคะ อืม ใช้เวลาอีกนานแค่ไหนนะคะ ที่นีน่าถามเมื่อกี้อะ หนี้สินของคุณจะดีขึ้นเนี่ย ใช้เวลาอีกแค่เจ็ดเดือนจะดีขึ้น บางคนบอกว่ามี มีหนี้อยู่ประมาณสองล้าน มีหนี้อยู่สองล้านจะใช้หนี้หมดภายเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนก็คือเดือนอะไรอะ กรกฎาคม สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา ประมาณมกราหนี้ของคุณจะหมดนะ บอกก่อนเลยนะสิงห์นะ หนี้สองล้านจะหมดภายในเดือน เดือนมกรา เดือนมกราปีหน้า อืม บางคนบอกว่าหนูไม่ได้มีหนี้ถึงสองล้านค่ะอาจารย์ หนูมีหนี้แค่สองแสน หนูจะใช้หมดภายในกี่เดือนนะคะ อ่ะ ขอดูก่อนนะ ถ้าหนี้คุณสองแสน สองแสนถึงแปดแสน สองถึงแปดแสน สองแสนถึงแปดแสน คุณจะใช้หนี้หมดภายในสามเดือน ภายในสามเดือนก็คืออาจจะประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลา ประมาณเดือนตุลา ประมาณเดือนตุลา อันนี้คือนีน่าดูให้นะคะ เอาคร่าวๆให้ฟังเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวราศีสิงห์นะคะ อ่ะ ใครคือคนที่จะมาช่วยปลดหนี้คุณได้ อืม ให้ดีขึ้นได้เนี่ย ลักษณะแบบไหนเป็นยังไง อ่ะ ขอดูก่อนนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะ คนที่จะมาช่วยปลดหนี้ของคุณได้ก็คือ คู่รักของคุณนี่เอง <laughs> หนีกันไม่พ้นจริงๆสิงห์เอ้ย เดี๋ยวนะ คู่ คู่รักของคุณเนี่ย ก็หมายถึงอาจจะเป็นภรรยาคุณหรืออาจจะเป็นสามีคุณก็ได้ที่มาช่วยปลดหนี้ให้คุณ แต่รอก่อนนะ เขาบอก ภรรยาของคุณบอกว่า รออีกประมาณสักสี่เดือนนะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวฉันจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ รอหน่อย ถ้าเกิดว่าหนี้เขาไม่เร่งรัดจริงๆ เขาจะอีกสี่เดือนถึงจะหาเงินก้อนนี้มาใช้ให้คุณ เขาบอกแบบนี้ แล้วก็ อืม ถือว่าดีอ่ะ ถือว่าดี ถือว่าดีนะคะ โอเค อ่ะ ลักษณะก็ที่หน้าบอกไปแล้วอ่ะ ลักษณะก็คือภรรยาของคุณหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ภรรยาก็คือสามีของคุณนั่นแหละ ที่จะเข้ามาช่วย ลักษณะเขาอ่ะที่ที่เห็นก็คือ ผิวขาวเหลือง ผมปะบ่า ย้อมสีผม ผมปะบ่านะคะ ตัวเล็กๆขาวๆขาวๆเหลืองๆนี่แหละนะคะ จมูกโด่งปากนิดๆตาโตๆเนี่ยแหละ ถ้าหมายถึงภรรยาก็คือคนนี้ที่จะมาช่วยคุณได้นะคะ มาปลดหนี้ได้นะคะ อืม อ่ะ จะได้แบบเฮฮากันหน่อย อ่ะ โอเค อันนี้คือสิงห์ อ่ะ ต่อไปองค์เทพ คือองค์พระพระยาครุฑท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณไหม หลังจากที่คุณไหว้ท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านอยากจะบอกกล่าวอะไรกับคุณหรือเปล่าเรื่องของหนี้สินนะ ท่านบอกว่าคุณเนี่ย เครียดนอนไม่หลับมานานพอสมควร เครียดนอนไม่หลับพอสมควรนะคะ หลังจากที่คุณไหว้แล้วอ่ะท่านบอกว่าหนี้กรรมหนี้กรรมของคุณจะหมดแล้วนะ ใช้เวลาหน่อย ปีหน้าก็ไม่เกินเดือน เอ่อกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาประมาณเดือนมกราไม่เกินเดือนเมษาหนี้ของคุณจะหมด แล้วหลังจากนั้นคุณจะลืมตาอ้าปากได้ คุณจะมีเงินมีรถมีบ้านมีที่ดินเป็นของตัวเอง อืม ชีวิตของคุณจะดีขึ้น ชีวิตของคุณจะดีขึ้น เปรียบเสมือนกับราชาจากที่เคยเครียด จากที่เคยเครียดนี่คือใบแรก จากที่เคยเครียดนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้น เปรียบเสมือนเป็นราชาเลยนะ เปรียบเป็นแบบเหมือนราชาเลยอะดวงอะดวงของคุณน่ะ คือหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด เอ่อไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรของคุณก็จะแบบรุ่งประสบความสำเร็จ ไปที่ในสถานที่แบบว่าเป็นเศรษฐีอะเขาเรียกว่า มีเงินมีทอง มีเงินใช้ มีเงินเก็บ มีเงินกินข้าวเนี่ย ถือว่าแบบสุดๆเลยอะ อืมไม่รู้จะอธิบายยังไงละอ่ะ อันนี้คือ เอ่อ นี่หน้าคัน <laughs> คันตรงแก้มตรงข้างนี้มาก คืออันนี้คือดวงของชาวราศีสิงห์นะ โอเค งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ งั้นก็นีน่าก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็รีบปลดหนี้ปลดสินกันให้หมดเร็วๆนะคะ แล้วก็จะได้แบบมีความสุขลืมตาอ้าปากได้ทุกคนนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ